สวัสดีครับ พอกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพามาเฮ็ดปลาช่อนลุยสวนครับพี่น้อง ปลาช่อนลุยสวน มาเบิ่งวัตถุดิบกันได้เลยครับพี่น้องว่ามีหยังแหน่ เริ่มจาก มะนาวหั่นเต๋าครับพี่น้อง ตะไคร้ซอยครับพี่น้อง หัวหอมแดงซอยครับพี่น้อง น้ำมะนาวครับพี่น้อง ใบมะกรูดซอยครับพี่น้อง ใบสะระแหน่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็น น้ำเชื่อมครับพี่น้อง พริกซอยครับพี่น้อง นี่จะเป็น มะม่วงฝานไว้ครับพี่น้อง มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวนะพี่น้อง อันนี้จะเป็น พริกทอดครับพี่น้อง ถั่วลิสง ถั่วดินบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้จะเป็นพริกเผา แล้วอันนี้จะเป็น ขิงครับผม นี่จะเป็นน้ำปลาครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็จะเป็นปลาช่อนครับพี่น้อง โตบักใหญ่พี่น้อง พระเอกของเราเลยมื้อนี้ ก่อนสิไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกะ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องหนุ่มหน้ามลด้วยนะครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปนำกัน ตั้งกระทะครับพี่น้อง ใส่น้ำมันครับ รอน้ำมันเดือดครับพี่น้อง นำปลาช่อนลงไปทอดทอดให้ กรอบให้เหลืองครับพี่น้อง แซ่บแน่นอนเลย เห็นได้พี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องปลา ดูแล้วครับพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนครับ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย อุ้ย แจ๋วเลยแซ่บแน่นอนมาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิตัก นี่ครับพี่น้อง ปลาช่อนทอดเรียบร้อยครับพี่น้องเนี่ย หลังจากทอดเสร็จพุ่นนะเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยพุ่นละ อุ้ยเหลืองงามขนาดพี่น้องเอ้ย พุ่นละ โอ้ยตัวบักใหญ่พี่น้องพุ่นละ พุ่นละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องจะบอกหลายใหญ่ห้าง ไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดน้ำยำน้ำราดเลยครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง วิธีการทำน้ำยำ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะครับพี่น้องน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สองครับ น้ำมะนาว สามช้อนครับพี่น้อง สามช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเชื่อม สองช้อนครับพี่น้อง พริกเผา สองครับพี่น้อง สองช้อน คนให้ พริกเผามันละลายกันครับพี่น้อง ให้มันละลายเข้ากันให้ดีครับ แซ่บแน่นอนมื้อนี้หนุ่มหน้ามลจัดให้ คนเลยครับพี่น้อง โอ้ ขนาดน้ำยำแบบ หอมเลยพี่น้องเอ้ย ต่อไปหอมแดงซอยครับพี่น้อง พริกซอยครับพี่น้องพริกสดซอย มะนาวหั่นเต๋าพี่น้อง ตะไคร้ครับพี่น้อง ใบมะกรูดนี่ครับใบมะกรูดซอยครับพี่น้อง ตามด้วยขิงซอยหั่นเต๋าพี่น้อง โอ้ยสุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวบอกหลายอย่างให้พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้อง หอมขนาดพี่น้องเอ้ย หิวเราได้ผมก็ได้ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ย หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพี่น้องเอ้ยลองซิมเบิ่งว่ามัน พอดีป่ะครับพี่น้องนี่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บ เบิ่งขั้นตอนต่อไปได้ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องจัดจาน นี่สวยงามครับพี่น้องเอ้ย ผักปลูกไว้เองครับพี่น้องเอ้ย จัดจาน บักม่วงครับพี่น้อง ที่เขา ฝานไว้ครับพี่น้อง ปลาครับผมพระเอกของเราเลย นะครับผมตามใจชอบเลยครับ นี่ สวยงามพี่น้องเลย ต่อไปก็ราดน้ำยำครับพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ครับผมค่อยๆไล่ไปพี่น้องเลย หอมแบบสมุนไพรพี่น้องเลย ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ นี่ สุดยอดโอ้หอมยั่วครับ ยั่วน้ำลายเลยพี่น้องเลย โอ้ย หิวเลยพี่น้องเลยน้ำลายไหลแล้วเนี่ย แซ่บแน่นอนพี่น้องเลย ต่อไปก็สิ โรย ถั่วดินครับผมถั่วลิสงพี่น้องเลย นี่ครับผม เพิ่มรสชาติ ต่อไปจะเป็นพริก พริกตกแต่งครับพริกทอดครับพี่น้อง แต่งสวยงาม ต่อไปใบสะระแหน่ครับ โอ้ยมันสวยงามครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา ดูละโอ้ย เป็นแซ่บขนาดพี่น้อง ดูละ เป็นไงพี่น้อง หิวเรียกอะไร นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาช่อนลุยสวน แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง พร้อมกินครับพี่น้อง น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ